ขอบคุณค่ะมายตอนชั้นนั้นก็ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็น่าจะเป็นพี่ๆของทุกคนเนาะ ก็พี่มายนะคะ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งร้านหนังสือ เพิ่งเปิดใหม่ปีที่แล้วเลยร้าน Anyway Book Cafe ค่ะ ก็ จริงๆอยากจะแชร์ว่าคำถามแรกๆที่คนมาถามเราคือ ณ ยุคปัจจุบันนี้คิดยังไงถึงเปิดร้านหนังสือ ก็ พี่มายในฐานะคนที่ก็เป็นคน ที่ตกหลุมรักหนังสือในห้องสมุดเหมือนกับหลายๆคนนะที่นี้นะคะ และเคยทำงานในวงการหนังสือ เคยทำงานกับสำนักพิมพ์ เคยเป็นคนออกแบบปกหนังสือค่ะ ก็ มองว่าหนังสือมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยและ สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นอยู่ก็คือมันยังมี ความสำคัญมันยังจุดประกายให้ทุกคน ได้แบบ มีเรื่องราวต่อไปอีกยาวอีกไกลค่ะ หนังสือเปลี่ยนชีวิตของมายเอง ในสมัยมายคือเป็น รุ่นที่แฮร์รี่ พอตเตอร์ดังมาก เป็นยุคที่แฮร์รี่ พอตเตอร์กำลังตีพิมพ์เลย แล้วก็ ชุดที่มาคู่กับแฮร์รี่ พอตเตอร์คือชุดอยากให้เรื่องนี้ไม่มีโชคร้ายค่ะ เป็นหนังสือแปลภาษาอังกฤษเหมือนกัน ก็ได้อ่านเวอร์ชันภาษาไทย เป็นเรื่องของ เด็กๆตระกูลโบสแลร์สามพี่น้องที่เปิดเรื่องมาคือเขาได้รับข่าวร้ายว่าพ่อแม่เขาเสียชีวิตจากไฟไหม้ และมีญาติที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน พยายามจะเข้ามา ฮุบสมบัติ ก็เป็นเหมือนเป็นตัวร้ายของเรื่อง แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าสนุกกับเรื่องนี้ก็คือทั้งสามคนจะ มีความชอบที่แตกต่างกันอย่างพี่คนโตจะชอบเครื่องยนต์กลไก ซ่อมของได้หรือแบบประดิษฐ์เครื่องยนต์กลไกได้ พี่คนรองจะชอบอ่านหนังสือมาก เขาสามารถ แชร์ได้ว่าอย่างมีคำนี้น่าสนใจและมีคำที่ใกล้เคียงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนน้องคนเล็กก็ยังเป็นเบบีอยู่ก็จะมีความชอบเรื่องอาหาร ซึ่ง ในทุกๆครั้งที่เกิดเหตุการณ์ แย่ๆหรือว่า มีเหตุการณ์อะไรเข้ามาทั้งสามคนก็จะใช้ความชอบของตัวเอง ใช้ความรู้ที่เขาเคยอ่านจากหนังสือ หรือในแต่ละเล่มเขาจะไปเจอห้องสมุดด้วย ห้องสมุดสำหรับเราเลยรู้สึกว่าเป็นที่ที่ สนุกเป็นที่ที่เราได้ค้นพบอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ค่ะ ก็เป็นเล่มที่ทำให้รักการอ่านขึ้นมาเพราะว่ามีประมาณ13เล่มจบ ก็ได้สนุกกับมันอยู่หลายหลายปีเลย จนกระทั่งมาเจออีกเล่มหนึ่งค่ะชื่อ ตอนนั้นก็อยู่มัธยมและ เล่มที่เจอคือเล่มครัวสีแดงเป็น เหมือนหนังสือบันทึกความทรงจำเป็นความเรียงของคุณอุรุดา โควินท์ คือเล่มนี้สำหรับพี่มายเองรู้สึกว่า เราเพิ่งเคยอ่านหนังสือที่ ผู้เขียนถ่ายทอดประสบการณ์ พูดว่าไงดีหมายถึงว่า <laughs> คือพี่มายเป็นคนเชียงรายเราเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเหมือนกัน ก็อะไรที่เราเห็นในทีวีมันไกลตัวเราหมดเลยหนังสือเล่มนึงกว่ามันจะเดินทางมาถึงเรา โอ้แบบมันคือสิ่งที่แบบ มีมูลค่ามีคุณค่ามากเลยมันเดินทางมาไกลนะอะไรเงี้ยจนกระทั่งมาอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วพบว่าคุณอุรุดาเขาก็เป็นคนเชียงรายเหมือนกัน แล้วเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกับเราด้วย เรารู้หมดเลยว่าตลาดที่เขาไปคือตลาดที่แม่เราขายของอะไรเงี้ย คือเราเลยรู้สึกว่าการที่คนบ้านนอกอย่างเราจะไปเป็นคนที่เขียนหนังสือถ่ายทอดประสบการณ์มันเป็นไปได้ เราสามารถ เป็นส่วนหนึ่งของ อะไรแบบเราเห็นคนที่เขาไปอยู่ตรงนั้นแล้วได้ทำหนังสือได้เขียนบอกเล่าเรื่องราวตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าโอ้เราก็อาจจะเป็นอย่างนั้นกับเขาได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นก็ เรียนด้านกราฟิกดีไซน์ค่ะ ก็ ยังไม่ได้เข้าวงการหนังสือ <laughs> ก็แต่ว่าก็ได้ทำหนังสือได้คลุกคลีกับวงการจนกระทั่งได้เข้าไปทำงานตำแหน่งกราฟิกดีไซเนอร์ในสำนักพิมพ์แห่งหนึ่งค่ะ ก็ ถือว่าได้ทำงานในฝันได้เข้าไปเป็นคนทำหนังสืออย่างที่ตัวเองฝันไว้ตอนเด็กๆก็จากหนังสือครัวสีแดงเล่มนี้แหละที่รู้สึกว่าคนบ้านนอกอย่างเรา ก็มีสิทธิ์ได้ถ่ายทอดประสบการณ์มีสิทธิ์ได้บอกเล่าเรื่องราวตัวเองมีสิทธิ์ได้ทำหนังสือกับเขาเหมือนกัน ค่ะก็ และได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของวงการหนังสือทั้งในมุมของ การ ที่มันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีมากขึ้นมากขึ้น และ จนกระทั่งตอนนี้ก็คือกลายเป็นคนเปิดร้านขายหนังสือเอง <laughs> ซึ่งร้านพี่มาย จะบอกว่าอาจจะเพราะว่าเราเติบโตมาจากจุดประกายที่ว่า คนที่มีเรื่องราวเฉพาะตัวอย่างเราคนบ้านนอกอย่างเราสามารถบอกเล่าเรื่องของตัวเองได้หนังสือที่ร้านพี่มายก็เลยเป็นหนังสือของนักเขียนอิสระค่ะฉะนั้นทุกคนสามารถตีพิมพ์และ เล่าเรื่องของตัวเองได้หนังสือสร้างจากกระดาษหนึ่งแผ่นก็ทำได้ก็ ประมาณนี้ค่ะก็เป็นการเดินทางส่วนตัวของพี่มายเองค่ะขอบคุณค่ะ